มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นรา คนติดโควิดในเรือนจำแล้ว หนึ่งร้อยสิบสอง ราย เจ้าหน้าที่ คุก นักโทษ พยาบาล วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีหนังสือด่วนที่สุด จากผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสถึงปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อแจ้งพบเจ้าหน้าที่เรือนจำและก็นักโทษติดเชื้อโควิด โดยระบุว่าจังหวัดนราธิวาสได้รับแจ้งจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส ว่าเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาได้รับรายงานสถานการณ์การติดเชื้อโควิด ภายในเรือนจำจังหวัดนราธิวาส จึงได้ดำเนินการเชิงรุก เพื่อเฝ้าระวังและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโรคค่ะ โดยการดำเนินการพบว่าเรือนจำจังหวัดนราธิวาสมีผู้ต้องขัง สองพันสามร้อยสามสิบสี่ ราย และเจ้าหน้าที่เรือนจำ เก้าสิบเจ็ด คน ในจำนวนนี้มีผู้สัมผัสเชื้อ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย จึงได้เก็บตัวอย่างตรวจหาเชื้อแล้ว สองร้อยสิบสี่ ราย พบติดเชื้อแล้ว หนึ่งร้อยสิบสอง ราย แยกเป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำ ยี่สิบสาม ราย นักโทษชาย แปดสิบเจ็ด ราย นักโทษหญิง หนึ่ง ราย พยาบาลเรือนจำ หนึ่ง ราย จังหวัดนราธิวาสได้ดำเนินมาตรการเฝ้าระวังและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรค โดยติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยทุกรายนะคะ เพื่อตรวจคัดกรองแล้วก็นำเข้ากระบวนการดูแลตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข และมีการเปิดโรงพยาบาลสนามในเรือนจำจังหวัดนราธิวาส เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อทั้งหมด โดยผู้ที่มีอาการรุนแรงจะส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลนราธิวาส ราชนครินทร์ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนหายจากการติดโควิดนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ